สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ยายนงก็มากินให้เบิ่งคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็กิน เนี่ยค่ะ เฮ็ดลาบปลาตองค่ะพี่น้อง เฮ็ดแล้วแล้วกว่าสิแล้วเบิ่งนี่ค่ะ ลาบปลาตอง ลาบเหนียวๆ ขุ้ยกับข้าวก่ำค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวก่ำเด้ พุ้นน่ะ ดำปื้อๆ ข้าวก่ำติดอ่อนตอน ติดหยังบ่เนาะอ่อนตอน แล้วก็ต้มซุปค่ะ ต้มน้ำซุป โอ๊ย มันสิบ่เห็นเด้เนาะ เป็นจั่งใดบุ เป็นอันผักอันหลายโพดเนาะ ผักมันเคืองทางบ่ เอ้อ ยับออกก่อนพี่น้อง มันเป็นอันผักมาทั้งสวนเลยพี่น้อง จักสิกินอีหยังแน่ อะ ผักหลายโพดหลายโพ บักโม่ บักแตง บักเขือ บักพร้าว บักฮุ่ง เบิ่งแน่พี่น้อง อะ โอ้ย บ่เว้าหลายยายห่าง เอานี่มาใกล้ๆ เอาก้อย โอ้ย เอาก้อยว่าซั่น เอาอันนี่ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มากินกับยายนง บ่เว้าโดนดอก มันหิวคัก เฮ็ดแล้วก็กินบัดทีนี้ ข้าวก่ำพี่น้อง มา ขุ้ยเหนียวๆ ค่ะ ข้าวก่ำ กินข้าวก่ำกะติดอ่อนตอน ลาบเหนียวปลาตองค่ะพี่น้อง บ่ทันเอาผักดอก ขุ้ยซะก่อน ขุ้ยจักสองคำซะก่อนจั่งสิกินผัก ขุ้ยเหนียวๆ พี่น้องอีกมา มาพี่น้อง พี่น้องทั้งไกลทั้งใกล้มาเด้อ กินข้าวแลงนำกัน ซดเอาดอก มาพี่น้อง โอ้ แซ่บขนาดเลย ซดน้ำรองคอก่อน ป๊าด มาแซ่บคักแท้ ลาบเหนียวปลาตองแม่พี่น้อง บักส้มม่อค่ะ ลืมให้พี่น้องเบิ่งนี่ บักส้มม่อ บักส้มม่อพี่น้อง ยายนงเอามาแต่เมืองไทยค่ะพี่น้อง เอามาแต่นา ต้นอยู่นา อันกะ ยายนงเป็นคนบ้าหอบฟางค่ะ เดินทางยามใดก็เอาแต่ของมากิน เบิ่งค่ะ หลายๆ แนะนำบ่หมดละ ผักก็ได้ เอ้า กินไปนำ เบิ่งไปนำค่ะพี่น้อง ว่ามีผักอีหยังแหน่ เอ้า ผักชี ชีลาว ปลูกเองอยู่สวนนี่ล่ะ คุยบ่นี่ นี่พี่น้อง นี่แนวมันแซ่บ เบิ่งเด้ อิหยังวะพี่น้องว่า รอบ อันนี้คืออันก้านทูนเด้อพี่น้อง ก้านทูน นี่ค่ะ แซ่บหลาย ต้องเสียไว้ใส่ เข้ากันดีแท้ กินทูนกับบักลาบเหนียวปลาตอง กินบักสมหม้อก่อนพี่น้อง บักสมหม้อคาคอพี่อ้าย เพราะว่าพี่อ้ายบ่หยำ พี่อ้ายอันกลืนอันหน่วยใหญ่ๆ มันก็เลยคาคอพี่อ้าย <laughs> บักสมหม้อคาคอพี่อ้าย บ่คาคอไผ เนี่ย ลืมให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้คือผักหนอก ผักหนอก ใบบัวบกนะคะ คนอีสานเอิ้นผักหนอกค่ะ ใบบัวบก คนอีสานเรียกผักหนอกค่ะพี่น้อง อันนี้พี่น้อง บักโม่ บักโพดโพ บักโม่ บักแตง บ่แม่นเอามาโชว์เด้อค่ะพี่น้อง เอามากิน อันนั้น กินทีละหน่อยๆ บ่แม่นกินหมดเด้อค่ะพี่น้อง กรอบๆ กินส่ำใดยังตัดกิน อันจั่งอันฟันกินยามนั้น พี่น้อง เบิ่งแหน่ แซ่บๆ เด้อ เอาวางไว้นอกนี่ก่อนดอก โอ้ย ใหญ่หลายก็ได้ นี่พี่น้อง แซ่บเด้ ผักหลายโพดหลายโพ บักโม่บักแตง ผักหนอกก็งามงามมึง มีแฮงท้อง ลองคอน้ำฮ้อนๆ สักจะอิ่มแล้วค่ะเนี่ย บาดที่นี่พี่น้อง คำสุดท้าย อิ่มแล้วล่ะ อันบักสมอนี่ ยายนงค์เอามาบักหลาย ดองใส่ขวดโหลไว้พี่น้อง บักหลายเลย เอาดองใส่ขวดโหลไว้ถ้ากินเป็นปี เอามาจากเมืองไทย อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย บาดที่นี่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะ อิ่มแล้วก็สิเก็บสิเมี้ยนละบาดที่นี่พี่น้อง ค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมยายนงค์มาตลอดเด้อค่ะเด้อ